สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะพาทุกคนมาทำหรีดนะคะ หรีดวันคริสต์มาส ทำสองแบบนะคะ แบบตั้งโต๊ะกับแบบแขวนนะคะ สำหรับอัดแวนนี้นะคะ น่าจะมีเฉพาะเยอรมันเนาะ เพราะว่าถามแล้วที่อังกฤษก็ไม่มีนะคะ เขาก็จะมีแบบแขวน แบบตั้งโต๊ะไม่มีนะคะ ที่อเมริกาก็จะไม่มีนะคะ ที่ต้องใช้นี้ก็คือ ฟางนะคะ เขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อมาเลยเนาะ สำหรับพี่จะทำสอง เลยนะคะ แบบตั้งโต๊ะและแบบแขวนนะคะ ใบสนนะคะที่เราต้องมีอีกนะคะ พี่มีใบสนสองแบบนะ ถ้าใครมีแบบสีที่ออกขาวๆหน่อยก็เอามาลงได้นะคะ แบบสีเทานี่ก็จะสวยเหมือนกัน แต่ของพี่มีสอง แบบนะคะ เราก็เอามา จับเป็นมัดไว้นะคะ เพื่อความสะดวกในการทำนะ เราจะได้ไม่ต้องทำยากนะคะ จับเป็นมัดเป็นมัด พี่ก็วางเรียงไว้เต็มโต๊ะเลยนะคะ ก็มีที่ตัดลวดด้วยนะคะ กรรไกรเนาะ แบบหนานะ แล้วก็ลวดนะคะ ลวดสีเขียวเนาะ เรามาทำกันเลย นี่พี่ทำได้แล้วนิดหนึ่งนะคะ เราก็เอามาวางแล้วก็พันนะคะ วางแล้วก็พันสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งสองแบบนะ ทุกคนทำได้นะคะ ง่ายๆเนาะ หรือใครที่ทำสวยกว่านี้ก็ ทำเลยนะคะ เพราะพี่ก็ทำแค่นี้เนาะ ใช้เวลา หน่อยเดียวเองนะคะ นี่ก็วันอาทิตย์แล้ว เย็นนี้ต้อง จุดเทียนแล้วนะคะ พี่ก็รีบมากนะคะ วันนี้เครื่องมุกเครื่องประดับก็ไม่มีนะ ก็เอาอันเก่านะคะ นี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน สวยงามแล้วค่ะ จัดแต่งนิดหน่อยนะคะ ก็จะสวยแล้ว เสร็จทั้งสองวงแล้วค่ะทุกคนสวยงามนะคะ ต้องให้ฟูๆนะคะ ถึงจะสวยเนาะ ของพี่นี่ก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ข้างนอกหนาวเกินไปนะคะ พี่ไม่อยากไปเก็บมาอีกแล้ว เอาแค่นี้ก็พอนะคะ ช่วงประดับมุกนี้ไม่ต้องลงนะคะ แค่เอามุกมาแล้วก็เอากาวนะคะ กาวร้อนมาแปะๆนะคะ มีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ ตามสไตล์ของตัวเองนะ อาทิตย์แรกของเดือนก็จุดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดี อาทิตย์หน้าก็จุดอีกดอกนะคะ ก็จนครบสี่อาทิตย์พอดีนะคะ ก็จะใกล้สิ้นเดือนพอดีก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ พอดีเลยสี่ครั้งนะคะ สำหรับอัดแวนนะคะ พี่ก็ทันอยู่เนาะ ได้จุดพอดีเลย เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ